นี่ครับผม เป็นปลาตะโกกนะครับ ไซส์ก็กำลังสวยเลย ตัวแรกนะครับผม
ได้แล้วใช้ให้ลายให้มาลาทุ ดาล้างแล้วในตัวใหญ่เดือในอ้วน สีตาทอดมัน สีหอยดองมีโลกชิ้นปลามีหอยจ้อ และมีหอยลายให้มาลาทุ ดาล้างแล้วในตัวใหญ่เดือในอ้วน สีตาทอดมัน มีหอยดองมีลูกชิ้นปลามีหอยจ้อ
นี่ครับผมมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ ตะโกกไซส์สวยๆเลยนะครับ นี่ครับผม ครับผมวันนี้ก็ออกหมายที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับแถวๆสะพานปทุมหนึ่งนะครับผม ก็ได้ไป2แต้มแล้วนะครับ คันนี้ดึงนะครับดึงเบามากเลย เบากว่าวัด นี่นะครับผมเป็นปลาตะโกกไซส์เล็กนะครับ ปลาดึงเบา นี่นะครับผม ก็เกี่ยวขนมปังแล้วก็ฉีดน้ำแดงนะครับ เดี๋ยวก็มาครับผม กี้คุยกันอยู่ น่าจะใช่ครับ ติดนะครับแต่ว่ามันมีปลาอยู่เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนนะครับเผื่อจะดึงออก ไม่ยอมออกสักที นี่อีกหนึ่งแต้มนะครับผมตัวนี้ไซส์งามเลยนะครับ น่าจะเกือบโลนะครับ3-4 แต้มแล้วนะครับผม
ว้าว ผ่าน กลับมาแล้ว
ลืมถามให้นะไง
ถ้าใส่ไว้ก่อนเล็กๆปล่อยตอนกลับนะ
มันจะตาย
ใช่ไหม เสร็จติดจองเจ้านี้อีกสองเจ้าเข้ามา ก็เลยลบโพสต์ทิ้งแล้วพอออกแล้ว บันทึกอยู่ไหม
เปิดไม่ได้เลยทางนั้น ไม่ตัวปลา
โอ้ทางนู้นเขาวัดเอาวัดเอาเลย
หมัน
เออ
ได้เลย
โอ้
นี่ครับผม
โอ้ใสใสนะ
ตะโกกนะครับไซส์สวยๆนะครับผม
โกกอ่ะ
โอ้
ตะโกก
โอ้
ไม่ขันไม้ขันมือมั่งเหรอ
ไม่
<laughs> ไหนบอกใครเอาเบ็ดไปตีเบ็ดกองอยู่นะ
กำลังคิดอยู่เนี่ย ใจหนึ่งก็คาดใจหนึ่งก็ขยัน
ฝั่งนู้นเขาก็วัดเอาวัดเอาดีนะข้างเธอน่ะ
เออ
เงียบจากเราเนี่ย
เออ
เป็นกระซังเลยเป็นกระซังแล้วเนี่ย ไล่เรากลับบ้านในเสาร์ ไล่เรากลับบ้านที่เนี่ย
อะไรเรากลับบ้านเราจะได้ลง
ปล่อยมือตัวหน่อยว่าหน่อยปล่อยมือ
แต่ตัวไม่ใหญ่เขาได้ตัวใหญ่
โอ้รู้ว่าที่มาง่ายนะบอกเก็บไว้ให้
แต่เขาได้รวยแต่ตัวใหญ่เขาก็ได้ตัวเล็กเขาก็ได้เยอะ
แต่บอก
เต็มกระชัง
เราตัวใหญ่อีกแล้ว น้องก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวให้นักแสบลงดำไปเอาให้
ไม่ใช่แล้วกัน
โอ้นั่น ไปแล้ว
โอ้
โอ้
ยตัวงามๆเว้ย
ไปกลับบ้านได้แล้วเจ้าอ่ะไป
เอา
ได้หลายแล้วกลับบ้านได้แล้วไป
นี่ครับผมตะโกกนะครับ สวยๆเลยวันนี้ ทำไมมันดึงเบาๆปลาหรืออะไร ตัวใหญ่มากครับ ตะโกกเล็กนะครับ อันนี้ผมปล่อยนะครับผมไม่เอา นี่นะครับตัวมันเล็กนะครับจะปล่อยนะครับ ผมไม่เอานะครับเขา อกไซส์เล็กนะครับผมเลือดอาบเลย เกาะข้างมานิดเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ 10:30 นะครับ ก็มีนานาตกปลามากันเยอะแล้วนะครับ แล้วก็น้าประทีปครับมาด้วยกันตามมาทีหลังนะครับ ไหนปลานะ แล้วทำไมได้สองตัวเลย เหรอสองตัวเลย สุดยอดเหยื่อดีครับ เหยื่อดีตีแล้วไม่ต้องนอน อะไรเขียวๆไฟเขียว
ลุงดอนลุงดอน
ลุงดอนนะครับหันมาเล่นลุงดอนแล้วครับ จะมีนานาทยอยมาหลายคนแล้วนะครับ 10
โมงครึ่ง เอาลงไปโดน
ติด
มาแล้ว
อะไรวะปลาอะไรวะเนี่ย ตะโกก ตะโกกน้อย ตะโกกเล็กนะครับ
ทอดกรอบทอดกรอบ
เอาเข้าเกาะ
ก่อนไม่พร้อม เอาวางนี่เลย ไปเยี่ยม
ก็ เที่ยงน้ำก็ลงนะครับ แล้วก็ผักไหลมากวนนะครับผม นาที่ตกอยู่สองคันก็กลับไปแล้วนะครับ เนี่ยนาคัน กลางปลากินเมื่อกี้ ดึงจน ล้าวสั้นไปหมดเลย ครับ เนี่ยคันนั่นแหละ อันนั้นเด็ก โยนไว้ข้างตลิ่งนะครับ น่าจะเป็นปลากระมัง <laughs> ดีใจใหญ่ มีปะ นินนากระมังแต่พร้อมผมนะครับ สวัสดี มีน้ำลง โอ้สวะเจ้า เอาน้ำแห้งสวะเอากวนนะครับ ผมก็เอาเผ็ดลงไปทิ่มไว้ข้างล่างนะครับ เนี่ย แล้วปลาก็เงียบๆนะครับช่วงนี้ ครับผมตอนนี้น้ำแห้งนะครับแล้วก็น้ำลงนะครับผม นี่นะ แล้วก็ ผักก็ลอยริมตลิ่งนะครับตกลำบากมากนะครับ แล้วก็เบ็ดก็ติดเยอะนะครับวันนี้เสียตะกั่วไปเยอะเลยนะครับผม ก็ เก็บแล้วนะครับเตรียมตัวกลับนะครับผมเดี๋ยวมาดูปลานะครับที่ตกได้วันนี้นะครับ ก็มี ตัวเล็กช่วงเช้าๆก็ปล่อยไปเยอะนะครับ นี่ครับผม ก็ น่าจะ10ตัวน่าจะได้อยู่นะ ไซส์ใหญ่ๆก็มีนะครับ แล้วก็มีนาที่มาก่อนผมนะครับเสื้อสีม่วงนะครับแกก็ได้เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูปลาแกนะครับ กับ ไม่ดูปลานานะครับ ฮะ โอ้ โหกลับไหวปะเนี่ย นี่นะครับผมเต็มกระชังเลยนะครับ ก็มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับ
แต่บ้านแกอยู่ไกลกับผมนะแกมากับผมนะ
เฮ้ย เฮ้ย ปลาใหญ่ โอ้
ใครทำอะไรไว้
ครับไปแล้วไปแล้วปล่อย
เดี๋ยวมันจะลากลงน้ำด้วยนะ
ตีไว้คันหนึ่งครับผักดึงอยู่นู่น ก็เดี๋ยวเก็บกลับแล้วนะครับผม ครับผมวันนี้ก็คงต้อง จบเพียงแค่นี้นะครับก็เก็บของกลับครับเริ่มทยอยเก็บของแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ